ออกโดยมท 030/ว 10057 ถึงที่ทำการปกครองจังหวัดทุกจังหวัด นะครับผมขออ่านฉบับนี้ก่อนเลยนะฮะตามที่กรมการปกครองได้แจ้งแนวทาง ปฏิบัติในการสร้างและจัดตั้ง มัสยิดและการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิด โดยให้ถือปฏิบัติตามขั้นตอนและแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างและจัดตั้งมัสยิด และการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิดให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปีพ.ศ. 2540 และกฎกระทรวงฉบับที่2 พ.ศ. 2542 ออกตามความในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปีพ.ศ. 2540 และจ้างแนวทางการสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องในการส่ง กิจการศาสนาอิสลามตามกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย รายละเอียดปรากฏตามหนังสือกรมการปกครองที่มท 0308.4/ว 2433 ลงวันที่ 31 กุมภาพันธ์ 2558 ลงวันที่ 11 ฮะโทษที 11 กุมภาพันธ์นะฮะ 2558 หนังสือกรมการปกครองที่มท 0320/ว 7954 ลงวันที่ 26 มีนาคม 2562 และหนังสือกรมการปกครองด่วนที่สุดที่มท 0320/ว 6226 ลงวันที่ 9 มีนาคม 2563 แล้วนั้น กรมการปกครองพิจารณาแล้ว เพื่อให้การปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างและจัดตั้งมัสยิดและการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิดเป็นไปในแนวทางเดียวกัน และเพื่อป้องกันปัญหาการร้องเรียนต่างๆตลอดจนเป็นการสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องจึงขอให้จังหวัดได้ดำเนินการดังนี้ 1. มอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบระดับจังหวัดและอำเภอ ถือปฏิบัติตามขั้นตอนและแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างและจัดตั้งมัสยิดและการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิดให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ องค์การบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 2540 และกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ออกตามความในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 2540 2. ประสานแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการสร้างและจัดตั้งมัสยิดและการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เช่นหน่วยงานของรัฐ องค์กรบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอื่นๆเพื่อให้การปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. สร้างการรับรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับแนวทางการสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องในการส่งเสริมกิจการศาสนาอิสลามตามกฎหมายของ กระทรวงมหาดไทยผ่านกลไกและช่องทางการสื่อสารต่างๆในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ทั้งนี้กรมการปกครองได้จัดส่ง แนวทางปฏิบัติในการสร้างและจัดตั้งมัสยิดและการจดทะเบียนจัดตั้งมัสยิดพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้จาก QR Code ตามหนังสือฉบับนี้ กรมการปกครองวันที่ 25 เมษายน 2565 กรมการปกครอง จากกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์กลุ่มงานบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม เนี่ยครับ นี่คือฉบับ ที่ส่งไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด แล้วก็มาต่อด้วยฉบับนี้ครับ ฉบับนี้นะครับ ฉบับนี้เนี่ยเราได้หลักฐานมาเนี่ย ของปลัดกระทรวงพิษณุโลกครับ